ที่อยากมาเพราะว่าอยากมาดูในส่วนของเครื่องปั๊มนมอะค่ะว่ามีกี่แบบและรุ่นไหนดียังไงค่ะก็เพื่อที่จะได้ตัดสินใจซื้อเพราะว่าเห็นรีวิวมาก็ค่อนข้างดีนะคะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณแม่คลอดแล้วมีอยู่แล้วก็คือใช้ Galaxy 2 งานนี้ค่ะจะมาซื้ออีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเครื่องปั๊มนมแบบไร้สายนะคะเป็นรุ่นที่2ค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้จัดงานสัมมนาเรื่องนมแม่มานะคะ กิจกรรมนี้จัดเพื่อให้คุณแม่ได้เรียนรู้เรื่องนมแม่อย่างถูกวิธี และรณรงค์ให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาบอกเราว่านมแม่หมดประโยชน์6เดือน1ปี2ปีหยุดได้แล้วเปลี่ยนไปกินนมผงได้แล้วเนี่ยอย่าไปหวั่นไหวนะคะ
ขอบคุณ Attitude Mom นะคะที่จัดงานในวันนี้ขึ้น สั้นๆเลยค่ะ ก็คือทำให้มีแรงฮึดว่านมแม่สำคัญยังไง แล้วก็มีประโยชน์กับลูกของเราขนาดไหนค่ะ เดี๋ยว ระหว่างนี้ก็จะเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็พร้อมผลิตนมสต็อกนมไว้ให้ลูกกินแบบยาวๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับนมแม่แน่นมากนะคะแล้วก็แบบมีประโยชน์มากนะคะแล้วก็ความรู้ที่เราแบบว่า ความเชื่อหรือแบบว่าสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะค่ะก็คือมาแบบไขข้อกระจ่างในงานนี้เลยก็ต้องขอบคุณทาง Attitude Mom มากๆนะคะที่จัดงานสัมมนานี้ขึ้นมาส่วนภาพรวมบรรยากาศก็คือน่ารักมากเป็นกันเองแล้วก็ดีมากๆค่ะ
การจัดงานรู้สึกว่า <chuckles> ดีมากเลยค่ะดูแลดีมากทั้งดูแลคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วย แล้วก็สำหรับเรื่องของความรู้ก็คืออาจารย์อธิบายค่อนข้างละเอียดก็คือจากตอนแรกไม่มีความรู้อะไรเลยก็ได้ทราบถึงเรื่องแบบการปั๊มนมระยะเวลาปั๊มนมหรือการดูแลต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ คือก็อันนี้เป็นท้องแรกก็เพิ่งทราบว่าเรื่องนมแม่มันมี detail รายละเอียดเยอะมากเลย ก็คือรู้สึกเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะที่ได้มาฟังวันนี้ ขอบคุณคุณหมอมากๆ แล้วก็ขอบคุณ Attitude Mom มากๆค่ะ
นมแม่เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่คิดเยอะมากทั้งแม่และลูกเลยนะฮะ ก็เลยมี plan ว่าจะให้นมแม่ไปค่อนข้างคิดว่านานนะน่าจะสัก2-3 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็
ก็เป็นไปได้
เครื่องปั๊มนมนี่สำคัญจริงๆนะครับเพราะว่า ตามความรู้ที่คุณหมอให้มาก็ตั้งแต่วันแรกที่อยู่ที่โรงพยาบาลเลยก็จำเป็นมากครับขอบคุณนะครับ
หลังจากได้ฟังคุณหมอสุธีราพูดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า ยิ่งให้ความสำคัญกับนมแม่ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ จากเดิมที่ก็คือค่อนข้างเห็นว่านมแม่เนี่ยมีความจำเป็นมากอยู่แล้ว พอยิ่งฟังเนี่ยก็รู้สึกว่า เรายิ่งควรจะให้นมแม่เพิ่มขึ้นไปอีกมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณคุณหมอครับที่มาให้ความรู้ ก็ เบื้องต้นคือผมเป็นคุณพ่อเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่านมแม่มันสำคัญมากจนถึงมากที่สุดขนาดไหนจนกระทั่งได้มาฟังท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยลูกควรจะ เขาเรียกอะไรอะดื่มนมแม่จนกระทั่งแบบเขาหย่านมไปเองดีกว่าครับอย่าให้แบบคุณแม่ต้องบอกเฮ้ยพอแล้วนะแบบเหมือนความคิดทั่วๆไปว่า6เดือนปีหนึ่งต้องหยุดนมแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยครับที่ให้ความรู้ในจุดนี้ครับ
เราเป็นคุณแม่มือใหม่อะค่ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับน้ำนมแม่เยอะมากค่ะ แล้วก็เครื่องอะค่ะ ปกติก็ไม่มีความรู้เลย แต่ที่เนี่ยมี เครื่องปั๊มนมให้ดูแบบหลากหลายรุ่นนะคะ แล้วก็สอนวิธีการใช้งาน แล้วก็เปรียบเทียบฟังก์ชันต่างๆ ให้เราทราบ ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชื่นชอบมากๆ อยากให้จัดงานอีกค่ะ
ครับก็บรรยากาศงานภาพรวมจริงๆดีมากเลยถูกเตรียมไว้
อือฮึ
อย่างดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์จริงๆก็มีหลายๆเรื่องเลยที่ต่อให้
ที่
search หาในอินเทอร์เน็ตผมว่าอันนี้มันเป็นความรู้ที่เราได้รับมากกว่าครับ
จากในงานเนาะ
อืม
แล้วก็งานวันนี้ก็คือดีมากเลยที่สำหรับแบบคุณแม่มือใหม่ มากๆเพราะว่าได้ความรู้มากๆเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการรองรับหรืออะไรของ Attitude Mom ก็คือแบบว่าเราสองคนแบบประทับใจมากเลยค่ะ